เอาละฮะผมตอนนี้สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนาย HUAMUN ตอนนี้อยู่กันใน map War Simulator หรือว่าสงครามโลกนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ ผมมีเพื่อนชื่อโดมมาเล่นด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน เราไปสู้กันเลยดีกว่าครับอย่า
อย่า ถือดาบไปแล้วทุกคน
ไปแล้ว
ซึ่ง ผมยังไม่รู้การเล่นคร่าวๆของแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่าน่าจะต้องมายิงพวกนี้หรือเปล่า
นั่นสิครับ
อ๋อเรามา
ฆ่ามัน
กำจัดฝ่ายศัตรูเองนะครับผม
อุชะ
เฮ้ย
ปืนโค้ด191ปืนของอเมริกา
ผมมีกระทะด้วยผมมีกระทะด้วย ไม่ใช่กระทะนี่หว่านี่ลูกระเบิด
<laughs> ลูกระเบิดครับไม่ใช่กระทะ
เออ เราต้องรับ mission ก่อนหรือเปล่า
ใช่นะครับต้องรับก่อน
อ๋อ
เราจะได้เงินเยอะๆแล้วพอมีเงินเยอะก็จะได้ไปซื้อของ
อ๋อนี่นะฮะเราต้อง สะสมเงินเพื่อไปด่านต่อไปได้นั่นเอง
ใช่แล้ว
อันนี้คือน่าจะเป็นจุดที่เราอัปเกรดอาวุธได้อ๋อนี่ไงตอนนี้เราสามารถเก็บเงิน ซื้อของตรงนี้ได้ เดี๋ยวลองซื้อโมซินดูดิเอาตังค์ไม่พอนี่ ไม่ได้ผมเดี๋ยวปุ๊บยิงมัน
เอาระเบิดไปกินจ้ะฟางระเบิดไปแล้ว
ตายซะ เฮ้ยไม่นะ ผมกำลังโดนไล่ฟัน
ฆ่ามันฆ่าคนHUAMUN
ปาระเบิดไปแล้ว อ๋อปาผิดทาง
เดี๋ยวเราต้องการคุณHUAMUN
รถถังเว้ยยิงรถถังเร็วเออ
เดี๋ยวเราต้องการคุณ
ไปปาระเบิด มารถถัง ผมไม่นะคนตามของเรามาเต็มเลย
<laughs>
ผมซื้อของได้ผมซื้อของได้ผมจะไปเก็บไปซื้ออาวุธ Soldier come back อันนี้เรียกทหารถอยมาเห็นไหม Soldier come back
กลับมาแล้วครับ
อัปเกรดของ
ซื้อเกาะครับซื้อเกาะ อู้เกาะหนา
อัปเกรดโอ้
แล้วออกไปสู้กันต่อ ท่านผู้นำเขาก็จะสั่งอะไรพวกเราล่ะครับเมื่อกี้เขาบอกว่า
สวัสดีครับ
everyone listen
เออ
ไม่รู้แล้วครับผมไปสู้แล้วท่านผู้นำลาก่อนอ้าว we need to be stick then attack โอเค
โอเค
โอเค แล้วพิมพ์ยังไงครับ โอเคสิ ลุยท่านผู้นำผ่านแล้ว
ยอผู้นำสั่งแล้วผู้นำสั่งแล้ว
ฆ่ามัน
ยอไปเลยท่านผู้นำผู้นำข้างหลัง
<laughs> ระวังหลังให้ท่านผู้นำด้วย
เราไประเบิดรถถังมัน
เชิญนะครับ
ระวังท่านผู้นำจะโดนตีแล้ว ท่านผู้นำยืนนิ่งทำไมท่านผู้นำ
ท่านผู้นำจะชิวไปนะครับ เจ้า ทูเปอร์
ไม่นะท่านผู้นำเรานิ่งไปแล้ว
<laughs> ท่านผู้นำเขาเกิดอาการ PTSD หรือเปล่าครับหลอนสงคราม
ผมนั้นมีอะไร
โอเคครับ
เราขึ้นไปดู
ยึดได้แล้วที่แห่งนี้คือชัยชนะของเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ศัตรูเต็มเลยศัตรูเต็มเลยศัตรูเต็มเลย
machine gunner นั่น machine gunner นี่ครับ เฮ้ยเนี่ยมันแหล่งของพวกนาซีเยอรมัน อย่า
ถล่มไหมสิ้นซากถล่มไหมสิ้นซากถล่มไหมสิ้นซาก
ไอพวกนาซีเยอรมันเราต้องไปแดก
ปาระเบิดไปแล้ว
เราต้องไปกินได้พวกนาซีเอ้ย
ผมไม่ไหวแล้วทุกคนผมจะตายแล้ว ผมบาดเจ็บผมบาดเจ็บผมบาดเจ็บสาหัส
หลบก่อนเพื่อชาติ
จะตายแล้วทุกค
เพื่อชาติ
น เออเออ เออ เออ
เพื่อชาติคุณโรมันผมจะไปหาเอื้อ
ไม่นะ ไม่แก้คุณเอง
ดีมาก
บังอาจ ชาพลลงฉันเนี่ยเหรอโอ้ยโอ้ย
ไป คุณโรมันเกิดมาแล้วนะครับ
ได้เลยค่ะ
มาครับซื้อของแล้วเราไปคุยกันต่อดีกว่า
ลองเจออาวุธใหม่แล้วแหละ มาเลยแค่นี้ผมมีปืนแล้วดูปืนผมสักก่อน
<chuckles> ลุยเลยครับลุยเลย
Let's go
สายรวบรบ
อย่า
ปีนขึ้นไป
เดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมด
ปีนขึ้นไป ลุยหน้าเข้าไปครับลุยหน้าเข้าไป
ไปเราไปแก้แค้นนะมันพลทหารเรานี่ไม่ได้พลทหารเราจะตายแล้วพลทหารเราจะตายแล้ว
ลุยหน้าเข้าไป ไอ้พวกนาซีเยอรมันเลย
ลุยข้าศึกมาช่วยแล้วหน่วยเสริมมาช่วยแล้วหน่วยเสริมมาช่วยแล้วหน่วยเสริมมาช่วยแล้ว
ไอ้พวกนาซีเยอรมันเลย
ตัวเราจะถล่มมาได้แล้วยึดได้หมดยึดได้หมด ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ที่คือของเรา ดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของเรา
หัวหน้าข้าหัวหน้า
คอมมานเดอร์
บุก
เฮ้ยพลลูกซองระวังพลลูกซอง
เออ
คุณโรมันไม่
คนที่เสียชีวิตแล้วพาที่เหลือต่อด้วยทุกคนทำภารกิจสิ้น
คุณโรมัน <chuckles>
ตาย เขามาฟันผมแล้ว
ไม่นะ ผมมาอยู่ข้างหลังคุณแล้ว
กำลังต้านทานอยู่กำลังต้านทานอยู่
มาเลยโล
เอาเลยครับ
ตั้งแนวรบ
อันนั้นรบไปนี
ตั้งแนวรบ่
ประจันบานประจันบาน
3 2 แนวหน้ากระดานแถวหนึ่ง
ประจันบาน มาแล้วทหารระวัง
อย่า ตายใน ตายในสนามรบคือเกียรติของทหาร
อย่าคุณเร็วคุยมันลุยมันสวยงามบุกโจมต
ไปแล้
ี Let's go บุกโจมตีบุกโจมตี
ว <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเยอะมากเลย
จัดการจัดการจัดการผมช่วยคุณอยู่
ผมไม่กลัวหรอก
ไปเลยครับคุณ ไม่พลทหารของฉันเพื่อนรบของฉัน
อ่า
จะกลับไปแก้แค้นคราวนี้ฉันจะมีอาวุธใหม่ไปจะต่อกร
เชิญครับ
มาเลย
อย่า ไม่ว่าผมต้องตายกี่ครั้งผมก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติ
นี่ มาแล้วพลทหารหน่วยเสริมเราเยอะมากหน่วยเสริมเราเยอะมาก
นะครับ
หน่วยเสริมเราเยอะมากคราวนี้เราต้องบุกโจมตีให้ได้ เราต้องบุกโจมตีบุกโจมตีทุกคนบุกโจมตีทุกคนบุกโจมตีปาระเบิดปาระเบิดไป
รวยไปแล้ว
ปาระเบิด ผมปาไม่ถึงนะคุณ พลทหาร
<laughs> ไม่นะ
โจมตีโจมตีทุกคนเขาโจมตีทุกคนเขาโจมตี
เพื่อ
ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมบาดเจ็บสาหัสมาก
<laughs> อย่า ในสนามรบมีแต่ความสูญเสีย
โอ้ผมไม่ไหวแล้ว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 แก้แค้นพวกคุณแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วหน่วยเสริมมาแล้ว เป็นยังไงล่ะ ดูโจมดูโจม
กำลังไปกำลังช่วยกำลังช่วย
ดูโจมดูโจมเอ้ย มาแล้วโมซิน โด
อย่า
น มาแล้วสาย
เฮ้ยทหารรบคนนี้เขามีปืนไฟ
ปืนไฟมี RPG ด้วยเหรอนี่
สุดยอดเลยนี่แหละอาวุธที่ใช้ต่อกรกับพวกเยอรมันนาซี
พลทหารทุกคนมาแล้วบุกทะลวงโจมต
บุกลุกเข้าไป เข้าไปแล้ว ช่วยผมด้วยผมโดนกระหน่ำยิง
ี ไม่นะ มาช่วยแล้วไม่นะเพื่อนของฉันแกบังอาจมาก
อ่า
เออ เออ
เอื้อ
เออ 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 โอ้ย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 
ไหวไหม
บังอาจบังอาจยิงฆ่าเพื่อนทหารลงชั้นนั้นเลย ผมไม่ไหวแล้วทุกคน
พีชี
อือ อืออืออือ ไม่พลทหารช่วยฉันด้วยพลทหาร
ไม่นะ
ด้วยไวนี่ โอ้2,500มาแล้ว โอ้ machine gun ได้เวลาลุย
อย่า
machine gun มาแล้วถล่มพวกมัน
ฆ่ามัน เดี๋ยวผมยิง cover พี่ให้เองผมเป็นทนาย
อย่า
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ปัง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  จู่โจมจู่โจมโจมตีโจมตีต้องไปฆ่าคนสั่งการไม่ได้
ได้เลยครับ commander
บุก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทหารร่วมรบทหารร่วมรบ
ต้องการหน่วยเสริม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 
แป๊บนึง <chuckles> หน่วยเสริมยังมาไม่ถึง
อย่าต้องการหน่วยเสริมต้องการหน่วยเสริม
หน่วยเสริมยังมาไม่ถึงรอก่อนแข็งใจไว้
บุกทะลวงบุกทะลวงโจมตีบุกทะลวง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 
ประมาณ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอื้อ
อัปเกรดกรอก่อนคราวนี้แหละ
<chuckles> ตอนนี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลย
มา
คุณประมัน
โจมตีคราวนี้แหละ
ลุยเข้าไป
เฮ้ย เพื่อนเราพลทหารเราบุกเข้าไปโดม
บุกเข้าไปแล้วกำลังยิงช่วยกาบซ้ายอยู่กาบซ้ายนะกาบซ้ายกาบซ้าย
เอ้ย เอาไปยิงข้างในเลยโดมไม่สน
เอื้อ
อย่า นี่จะเป็นการบุกการโจมตีครั้งสุดท้าย ของเรา
ใช่แล้วครับลูกทุกคน3 2ไป
อย่า
ทหารร่วมรบจะอยู่จนวันสุดท้าย
ลุย ยิงกระดำมันไป
ไอ้พวกกระนาบข้างหยุดพวกเราไม่ได้หรอก
อย่า
เป้าหมายเดียวก็คือนายพล นาซี
ฆ่านายพลมาให้ได้
อย่า
เดี๋ยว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 
อย่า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 
<laughs> อย่าเดี๋ยวผม reload เอง
ลุยมันเข้าไป
reload เอง
machine gun 12 นาฬิกา machine gun 12 นาฬิกา machine gun 12 นาฬิกาเดี๋ยวผมตีกลับขวาให้เดี๋ยวผมตีกลับขวา
ยิงช่วยอยู่ อย่า
กลับขวากลับขวามีเพื่อนเราอยู่ระวังกลับซ้ายระวังกลับซ้าย
ตาย ตายยืนทำอะไรอยู่
ระวังกลับซ้าย
โอ้ ยตายยืนทำอะไรอยู่
ระวังกลับซ้าย
ไปหลังเครื่องบินก่อนเร็วออกมาแล้วทหาร
ใช้ cover
เร็วจู่โจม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 แล้วอยู่นี้ต้องจู่โจมแล้ว
ตามผู้นำของมันตามผู้นำของมันตามผู้นำของมัน
อย่าโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเยอะเกินไปเยอะเกินไป
ผู้นำอย่าหนี อย่าหันหลังหนี
อย่าทางนี้จู่โจมจู่โจมจู่โจม ผมจะปิดชีพเองผมจะปิดชีพเอง ตายซะ
ข้ามา ฝากที่เหลือด้วย
ผมตาย
นี่แหละครับน้องๆทุกคนก็คือผมการเสียสละเพื่อชาติเพราะฉะนั้นก็
เราอ่อนแอเกินไป
<laughs> ช่วยโลกใบนี้ไว้
ในคลิปนี้ เราไม่สามารถ ฆ่าตายผู้นำได้ ว่าเรานั้นอ่อนแอเกินไป ยังไงก็
<laughs>
ฝาก เจอกันคลิปหน้า ในคลิปหน้านั้นเราจะมาแก้แค้นมันให้จงได้
ใช่แล้ว
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม บาย